สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ อยู่กับออกัสออใจนะคะ นี่นี่รับไปแล้วตุยแล้วนะคะหลับไปแล้ว มือนี้เขามาถ่ายเขาเรียกอะไรนะมาถ่ายรายการเหรอหรือว่าถ่ายอะไร
เขามาถ่ายอะไรนะ
สารคดีสัตว์
เขามาถ่ายสารคดีนะคะ มาสาวน้อยเป็นวงแรกแล้วก็จังสีมาแล้วก็สีไปร้อยเอ็ดเอ้ยงานอะไรนะ
สารคดี
ใจเกินร้อยต่อนะคะ ใจเกินร้อยต่อตอนนี้ เพิ่นมาฮอดแล้วนะคะถาเพิ่นเข้ามาก่อน
เขามา ถ่ายสารคดีสัตว์ป่า
เงาะป่านะคะ
สารคดีสัตว์โลกน่ารัก
ป่า อ๋อ จะมีน้องเจ้าจีจี้
มาติ๊กต็อก
อีกัวน่า
แต่ละคนสวัสดีค่ะ แต่ละคนนะคะเรา
สวัสดีค่ะ
ค่อยๆแพนกล้องไปนะครับนี่นี่รับอีหลีไว้
คิวคิว
ปลุกคนหลับมันบาปนะสู
เบิ่งนะครับคน
บาป บาป
คนเยอะมาก ค่ะบรรยากาศบรรยากาศบรรยายใจ
ตรงนี้เลย นั่งตรงนี้
กำลังรอเพิ่นเข้ามานะคะ ตอนนี้ มาขึ้น
อืม
มาขึ้นเลิกตีเที่ยงคืนเท่าใดเที่ยงคืนสิบกว่าๆแต่ว่าก่อนหน้านี้เลิกตีสามตีสองนะคะ เพลียแรง เมื่อวานลงท่าฟ้อนของคุณครูทีนะคะ ถามว่าจำได้ไหม
อืม
อืม ไม่ได้
สั้นๆง่ายๆได้ใจความ
<laughs> ไม่ มันมันเชื่อมท่าบ่ทันติดไหมคะ มันยังแบบ เป็นจั่งใดล่ะ ขากับมือเรามันบ่สัมพันธ์กันแหมเนาะ
มันยัง
จั่งใด แล้วนี่เป็นคนที่อ่อนฟ้อนมากเลยนะ เบิ่งปากแตก
กอดคักกับกอดคักกอดแน่
ครูทีมา
เรื่องเต้นอ่ะสู้ตายนะ
สอบ สอบ เออ เต้นแล้วสู้ตาย แต่ว่าฟ้อนน่ะยอมแพ้ ฟ้อนแล้วคือแบบ
คันก่อนนะ
บืนแรงอยู่นะคะ บืนอยู่
หักเงินโหลดเนาะตัวละสี่
บาดนี้เขาให้ฟ้อนเป็นแถว แถวอิหร่าน เขาให้ฟ้อนเป็นแถว เขาเรียกแถวตอนใช่ไหม เป็นแถวตอน นี่โดน เป็น ก็ยังแถวแรกเลย สอบบ่ได้ ลุกนั่งยี่สิบรอบ ครูก็เลยว่าให้แก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่ก็ยังบ่ได้ ลุกนั่งยี่สิบรอบ สี่สิบเทื่อ แถวอื่นได้ผู้ละซาว แถวนี้ได้ แถวนี้ได้ สี่สิบรอบ นะครับ
ดีแล้วแถวฉันรอด
รอดอยู่วะ แถวแถวนี้รอดเนาะ
รอด
พี่แบงค์รออยู่ข้างหน้า อืม พี่แบงค์พอจำท่าได้เป๊ะแรงแล้วแบบ
จำนะ
ไอ้เราก็แบบ โอ้ เห็นผู้อื่นฟ้อนได้เลย
ถ้าเปรียบเทียบกับการจมน้ำก็น้ำท่วมปอดละ
น้ำท่วมปอด กินข้าวไปนี่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้บ่สามารถเพ่นผ่านได้นะคะ เพราะว่าต้องอยู่ในแถวนะคะ นี่นะคะเพิ่นมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือผู้สวยจังเลย อุ้ยทำไมคนสวยจังเลย มีแต่ผู้งามๆแต่ สวัสดีค่ะ เอ้า นี่กับแม่นบ่นี่ นี่กับแม่นบ่เอ้าแม่นน้ำตี ปิยพร นี่นะคะเพิ่นมาแล้วนะคะ สองสี่ ประมาณสิบคนนะคะ โอ้ยไป นี่นะสถานการณ์ในห้อง ครับ โอ้โอ้ ยังเกาะ
ทำไมไม่ให้น้องนักดนตรีเข้ามาด้วย
เอาเข้ามาทำไม แดนเซอร์ไง สวัสดีค่ะ
เกิดเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางผู้ฝึกซ้อมแล้วก็ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็โอ้เล่าเนาะ กับน้องๆทีมงานแดนเซอร์บุคลากรผู้มีส่วนสำคัญกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้เป็นวงแรกที่พวกเราได้เดินทางมาพวกเราจาก กิจกรรมหมอลำสี่มุมเมือง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่เราจะจัดกิจกรรมในช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับซึ่งหนึ่งในกระบวนการนั้นก็คือ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับที่เราได้ ภาษาเข้าอื่นมาจากไหนวะก็คือจ้างนั่นละจ้างไปร่วมกิจกรรมกับหมอลำสี่มุมเมืองนะครับ ผมผู้จัดการ เคยมาอยู่มากินมาเศร้า น้ำสาวหน่อยเพชรบ้านแพงกันตั้งแต่รุ่นบุกเบิกกับพี่โจนะครับกับพี่โจกับสอนนุชตั้งแต่ว่าท่านมีหยังครับตั้งแต่พี่โจกลับมาจากต่างประเทศ ถือกระเป๋าหอบมาจากต่างประเทศมากับสอนนุช จะมาสร้างมาแปลง สาวหน่อยเพชรบ้านแพงจะมีชื่อมีเสียงกันย่างเคียงขางเคียงคูกับสาวหน่อยเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดนะครับมื้อนี้ได้ขอโอกาสจากผู้ไกลผู้เอแล้วก็ผู้บริหารของสาวหน่อยเพชรบ้านแพงว่าขอเวลา อ่าบ่โดนจะข้าวมาผ่อหมู่เฮา มาอยากให้หมู่เฮาได้รับประสบการณ์รับบทเรียนรับเทคนิคต่างๆหรือว่ารับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับว่า หมอลำสี่มุมเมืองเนี่ยจุดประสงค์เพื่อหยัง เฮ็ดเพื่อหยังนะครับแล้วก็จังไหนหมู่เฮาจะได้ไปมีส่วนร่วมนะครับหมอลำสี่มุมเมืองเนี่ยเป็นโปรเจกต์พิเศษสำคัญนะครับนำโดยผู้สนับสนุนหลักนะครับก็คือพิมานกรุ๊ปนะฮะก็คือบริษัทอีสานพิมานกรุ๊ปจำกัดนะครับ โดยเจ้าของเพื่อนนี่นะครับคือคุณอีทเนี่ยเป็นประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นมีเจตนารมณ์อยากสนองนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนะครับก็เลยส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจวัฒนธรรมประเพณีพี่อีทก็เลยอยากที่จะจัดหมอลำสี่มุมเมืองขึ้นนะครับทั้งหมดมีอยู่สิบสองคิว นะครับแปดคณะนะครับรวมๆกันตกไปเกือบสิบล้านนะครับโปรเจกต์นี้นะครับซึ่งในกระบวนการก็มีหมู่เฮาเป็นส่วนร่วมในกระบวนการนะครับแล้วก็ ในฐานะที่ ผู้จัดการใหญ่นะครับเป็น โปรโมเตอร์หรือว่าเป็น organize หรือว่าเป็นผู้สนับสนุน อยู่ในวงการหมอลำเฮามากกับสิบสี่ปีนี่เกือบสิบห้าปีนะครับแต่ว่าเถ่าค่าแล้วเนาะเรียกว่า นะ
ครับเต็ง
ครับอยู่ซ่าน้ำกัน <laughs> ซ่าน้ำกันว่าเถ่าข้าววงการมาน้ำกันนะครับแต่ถือว่าเราก็มองเห็นว่า สาวน้อยบ้านแพงก็มีชื่อเสียงโซเชียลดังอันนี้เรายอมรับเลยนะครับนะครับแล้วก็บวกกับสาวน้อยเราข่อยจ้างสาวน้อยแล้วเพื่อนช่วยตั้งแต่ข่อยบ่ทันหูว่าเขาสิออกมาอย่างไรคนนี้ เออแต่ว่าเราจ้างเพราะเรามองเห็นว่าบอสโจพี่ชายเรา เฮียหน่อยประสบความสำเร็จกับอีสานนครศรีมาแล้วมาก่อตั้งเราเลยกล้าตัดสินใจที่จ้างทั้งที่พวกท่านเห็น เวทีเลยซ้ำไปนะครับมือที่จ้างแล้วเขาเปิดเวทียังห้องโอ้ยสอนุชแต่ก็ยังคักแต่ว่า อ๋อแล้วคือราคาแน่สอนุชว่า <laughs> นะครับอ่ะ ก็พูดถึงเรื่องหมอลำสี่มุมเมืองให้ทุกคนได้รู้ทราบแล้วมันกับบ่ต่างจากยังทั่วๆไปที่มาเขาเคยออกงานนั่นแหละครับแต่มันอาจจะมีพิเศษแน่ก็คือว่า เขาจัดนี่คือสี่มุมเมืองของขอนแก่น ทุกคนนี่งงว่าเอ๊ะหมอลำสี่มุมเมืองนี่ ไปลงไสแน่ ลงเฉพาะในตัวอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับแล้วก็มีปะปลายนิดหน่อยก็คือหนึ่ง แยกมาทางอุดร แยกไปทางอุดรเนี่ยก็จะเป็น สำราญ เป็น ทางเขาปากเขื่อนปากเขื่อนอุบลรัตน์ ของเรานี่ได้ยี่สิบสี่ตุลาลงที่ข้างเทศบาลตำบลม่วงหวานปากทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์มันสิสโลปลงไปเสียวบรรยากาศคือจะงาน งานเฟสอ่ะ สวยมากเลยครับมันจะเป็นแบบสั้นลงไป งาม แล้วก็ จะเป็นโซนไปทาง โคกสีครับทางมากาฬสินธุ์นะครับแล้วก็จะเป็นแยกมาทางเราเนี่ยมาทางบ้านไผ่เนี่ยมาทางบ้านไผ่ก็จะเป็นบขสสาม
ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตฟังเพิ่น อธิบายก่อนนะคะฝากกดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บขสสามมันหูจักเนาะ